So, guten Abend aus Bangkok. ตอนนี้นะครับครูก็อยู่ที่โรงเรียนนะครับ ของ TDKS นะครับ Thai Deutsche Kultur Stiftung แล้วก็เป็นสถานที่ตั้งเดียวกับ Goethe Institut Bangkok นะครับ วันนี้ครับมาไลฟ์กันนะครับ มีเรื่องสองเรื่องที่อยากจะแจ้งพวกเราให้ทราบนะครับ วันนี้วันอังคารนะครับเรามีนัดกันครูก็คือจะมาไลฟ์ เรื่องเกี่ยวกับประโยคต่างๆนะครับ แล้วก็ die Sätze แล้วก็ วลีต่างๆนะครับที่เราใช้กันบ่อยมากในชีวิตประจำวันนะครับ 1 ใช้บ่อย 2 ใช้ทุกวันนะครับ แล้วก็พูดง่ายๆนะครับ วันนี้เรามีนัดกัน 2 ทุ่มตรงนะครับ 20 Uhr in Thailand und 14 Uhr Nachmittag in Europa, in Deutschland, in Österreich und in der Schweiz นะครับมีนัดกัน ตัวอย่างประโยคอย่างเช่น ที่พูดบ่อยๆอาทิเช่น สมมติถ้าเราบอกว่า Ich bin müde นี่ก็พูดบ่อย ฉันเหนื่อยแล้วอย่างเงี้ย เป็นคำสั้นๆ ง่ายๆนะครับ เรามาเรียนรู้กัน แล้วก็ในสถานการณ์อย่างเช่น ถ้าเรา im Supermarkt เราอยู่ในซูเปอร์มาร์กเราจะพูดว่าอะไรบ้างอย่างเช่น wie viel kostet es อย่างเงี้ยทุกอย่างเลยนะครับ เราก็ประยุกต์ความรู้ของเรากันมาที่เราเล่าเรียนกันมา แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวัน in Deutschland ในเยอรมัน in der Schweiz ในสวิตเซอร์แลนด์นะครับ รวมถึง in Österreich นะครับ หรือประเทศไหนก็ได้นะครับ ในโลกใบนี้ auf dieser Welt นะครับ ที่เราพูด Deutsch นะครับ แล้วก็เราคิดว่าเป็นประโยคที่ใช้บ่อย พูดบ่อย จะมีประโยคกับเพื่อนนะครับ เอามาแชร์กันครับในไลฟ์วันนี้ตอน2ทุ่มนะ ตอนนี้ยังไม่ใช่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ครูอยากจะ ประชาสัมพันธ์วันนี้นะครับ พอดี แวะมานะครับหลังจากเลิกงาน nach der Arbeit bin ich dann mit dem Auto hierher gefahren แล้วก็พบว่าวันนี้นะครับ es gibt heute eine Aktivität มันเป็นเรื่องของ Veranstaltung über den Film นะครับ เป็นเรื่องของการจัดงาน ฉายหนังกลางแปลงเรามาดูกันนะครับ So เห็นไหมนี่ไง เห็นจอหนังกลางแปลงยัง Das ist Bildschirm, sehr großen Bildschirm hier. วันนี้ครูสัมภาษณ์แล้ว สัมภาษณ์เจ้าหน้าที่นะครับของเกอเต้นะครับถ้าเราเห็น วันนี้ก็จะมีหนังนะครับ ใครอยู่ละแวกนี้นะครับ in สาทร District นะครับ สามารถ hierher kommen นะครับมาแล้วก็ มาดูหนังกลางแปลงได้ หนังเรื่องอะไรครูยังไม่ทราบนะครับ แต่คาดว่าน่าจะเป็นหนังเยอรมันนะครับ วันนี้ก็เก้าอี้นะครับเขาตั้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว So es wird dann circa um 19 Uhr นะครับ หรือว่า1ทุ่มนะครับ 19 Uhr stattfinden นะครับ อาบน้ำอาบท่ากินข้าวกันเรียบร้อย ตอนนี้ก็ยังพอมีเวลาเนาะ1ทุ่มดูหนังกลางแปลงเสร็จนะครับ ดูชั่วโมงเดียวพอนะ เพราะว่าถ้าดู 2 ชั่วโมง ถ้าดูเกินชั่วโมงจะพลาดไลฟ์สดของครู เพราะไลฟ์สดของครูจะตอน2ทุ่ม Alles klar? So ตัวอย่างที่เราจะพูดกันบ่อยๆนะครับ ประโยคที่พูดบ่อยๆอีกหนึ่งอย่างนะครับ อย่างเช่น สมมุติถ้าเราจะบอกว่าเธอกินข้าวหรือยังอย่างเงี้ยพูดบ่อย Hast du schon gegessen? อย่างเงี้ยเป็นต้น Hast du schon gegessen? อันนี้ก็พูดบ่อยมากนะครับเราดูบรรยากาศเนาะเพื่อนๆเรามาเรียนกันที่นี่เริ่มเดินทางกลับบ้านเห็นไหมไลฟ์สดกันตรงนี้เลย หลายคนคิดถึงสถานที่เรียนครับ10 ปีผ่านไป 5 ปีผ่านไป หลาย ๆ ปีผ่านไปที่นี่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่ให้เราบ่มเพาะนะครับความรู้ภาษา Deutsch นะครับ แล้วก็เอาไปใช้ต่อ ในต่างประเทศนะครับ ตื่นมาประโยคสุดท้ายเดี๋ยวก่อนลากัน ตื่นนอนมา สมมติว่าเราเห็นคนข้างๆครับ in unserer Familie ในครอบครัว เราจะพูดว่านอนหลับฝันดีหรือเปล่า โอเคไหมอย่างเงี้ยเราก็อาจจะพูดว่า Hast du gut geschlafen? Hast du gut geschlafen? นอนหลับฝันดีหรือเปล่า นอนสบายไหมอย่างเงี้ย อย่างครูเนี่ยครูตื่นมาครูก็ถามลูกถามภรรยาทุกวันนะครับ อย่างน้อยก็คือเขาจะได้ฟังนะครับ ฟังประโยคเป็นภาษา Deutsch นะครับเขาอาจจะยังพูดไม่ได้ แต่ว่ามันมีกระบวนการที่ครูบอกกระบวนการทำซ้ำ8ครั้งนะครับ ฟังบ่อยๆเนี่ยเขาก็ชิน อย่างน้อยๆหูเขาที่จะชิน ลูกครูจะชินก็เบลอๆอยู่ครูตื่นมาครูบอกว่า Guten Morgen อาจพูดใส่หูทุกวันครูบอกว่า Hast du gut geschlafen? ลูกครูพยักหน้าอือฮึอือฮึครูก็เดาว่าน่าจะเข้าใจนะครับ หรือว่าอาจจะบอกว่าป๊าป๊าไปไกลๆอะไรเงี้ยก็จะนอนต่อหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เอาละวันนี้นะครับ เรามาแชร์ประสบการณ์กัน นะ Eure Erfahrungen sind sehr wichtig für uns alle. 2 ทุ่มนะครับวันนี้ที่ช่องของครูนะครับ Deutsch Lernen mit อาจารย์กำธร TDKS นะครับ ติดตามได้ 2 ช่องทางเลยก็มีทั้ง YouTube นะครับ แล้วก็ทั้งเว็บเพจด้วยชื่อเดียวกันนะครับ Noch einmal Deutsch Lernen mit อาจารย์กำธร TDKS นะครับ2ทุ่มตรง In Deutschland 2 Uhr Nachmittag นะครับทำกิจกรรมให้เสร็จนะครับ รับชมกันได้เลยไลฟ์วันนี้นะครับ am Dienstag สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว ขออนุญาตลามือเดียวนะครับ Auf Wiedersehen. Tschüss, bis gleich. สวัสดีครับ